KPP Labour News.
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร ขอสรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 13-17 ธันวาคม พศ 2564 ดังนี้ค่ะ วันที่ 13 ธันวาคม 2564 เวลา 8 นาฬิกา นายสิทธิชัย แร่นาค นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการพร้อมเจ้าหน้าที่ และสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกำแพงเพชร เข้าสังเกตการณ์การฝึกซ้อมดับเพลิงและการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ ประจำปี พศ 2564 ณ ห้างสรรพสินค้าโรบินสันสาขากำแพงเพชร การฝึกซ้อมดังกล่าวเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด และการฝึกซ้อมครั้งนี้อยู่ภายใต้มาตรการควบคุมโรคโควิด -19 เวลา 9:30 น.ณ บริษัทเจียกเจิมจำกัด อำเภอลานกระบือ จังหวัดกำแพงเพชร ประกอบกิจการก่อสร้างเฉพาะด้าน นางสาวอภัยศรีเรืองล่า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าร่วมเป็นเกียรติในการเปิดกิจกรรม เส้นทางปลอดยาเสพติดในสถานประกอบกิจการ โดยมีวัตถุประสงค์ให้ลูกจ้าง นายจ้างตระหนักถึงโทษพิษภัย และผลกระทบของยาเสพติด เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้แก่สถานประกอบกิจการ ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และปฏิบัติให้สอดคล้องกับโครงการมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการมยส.ที่บริษัทได้เข้าร่วมอย่างต่อเนื่อง วันที่ 14 ธันวาคม 2564 นายสิทธิชัย แร่นาค นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการเข้าร่วมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ การจัดทำแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาอุตสาหกรรมระดับจังหวัดกำแพงเพชร ประจำปีงบประมาณ พศ 2564 ณ ห้องประชุมสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดกำแพงเพชร ชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชร นางสาววิไลวรรณ เหลืองทองอร่าม นักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการเข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำร่างแผนปฏิบัติราชการระยะ 5 ปีของสำนักปลัดกระทรวงแรงงาน และจัดทำโครงการสำคัญของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ส่วนภูมิภาค นางสาวพุตานกำแพงแก้ว นักวิชาการแรงงานชำนาญการดำเนินการรับคำขอรับเงินกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง จากกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง กรณีนายจ้างไม่จ่ายค่าจ้าง และไม่คืนเงินประกันการทำงาน ทั้งนี้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชรจะดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไป เวลา 11 นาฬิกา นายศรีสุพรรณ วงศ์ปทุม นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ดำเนินการสอบข้อเท็จจริงจากนายจ้าง กรณีลูกจ้างยื่นคำร้องต่อพนักงานตรวจแรงงาน ว่านายจ้างไม่จ่ายค่าจ้างลูกจ้าง 13 ราย รวมเป็นเงิน 70,000 บาท ทั้งนี้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชรจะดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไปวันที่ 15 ธันวาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวอภัยศรีเรืองล่า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา รู้รักสามัคคี รักสิ่งแวดล้อมพัฒนาคุณภาพชีวิต จังหวัดกำแพงเพชร เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ในวันที่ 5 ธันวาคม 2564 ณ ศูนย์ราชการจังหวัดกำแพงเพชร วันที่ 16 ธันวาคม 2564 เวลา 8:30 น.นางสาวอำไพ ศรีเรืองราช สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร เข้าร่วมรับฟังในกิจกรรมการเล่าเรื่อง Storytelling ครั้งที่ 1 เรื่อง Smart Work Smart Life เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านระบบ Zoom Meetings ณ ห้องประชุมสำนักงานประกันสังคมจังหวัดกำแพงเพชร โดยมีนายบุญชอบ สุทธมนัสวงศ์ ปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธานการประชุม วันที่ 17 ธันวาคม พ.ศ. 2564 เวลา 13:30 น.นางสาวอำไพ ศรีเรืองราช สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร พร้อมเจ้าหน้าที่เข้าร่วมประกาศเจตจำนงสุจริตของผู้บริหารกรม ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 โดยมีนายนิยม สองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นผู้นำประกาศเจตจำนง ผ่านระบบประชุมทางไกล Zoom Meetings และเข้าร่วมประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครั้งที่ 11 พ.ศ. 2564 ประจำเดือนธันวาคม 2564 ณ ห้องประชุมส.นิคมจันทรวิฑูรย์ชั้น 5 กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน แชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะ